สอง สาม
สวัสดีครับเรามาร้านเสี่ยอ๊อดนะครับวันนี้ มา
สวัสดี
สวัสดีครับ
สัมผัส
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ว่ายังไงเลย มาหยัง
ครับ วันนี้แอดมานาก็
อาจารย์มาหยัง
มาผ่านมาพอดี ไม่ตั้งใจมาครับแต่ว่าผ่านมามาเติมน้ำมัน ก็เลยผ่านมาร้านเสี่ยอ๊อดก็เลยมาเยี่ยมมายาม
นึกว่าจะมาชิมกาแฟนี่
โอ้ มาเยี่ยมมายามมาถาม
<laughs> กินอยี่บ่
ฮะ
กินอยี่บ่
กินกิน
รสชาติเหมือนอเมริกาโน่นะแต่กินแล้วก็ขมลงคอปุ๊บมันก็หวานหวาน
ครับ
นะ
มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวคนดังเนาะกำลังดัง
ว่าไงพี่ โอ้ยเบาไปอีกละ
เออ
<laughs> เบาไป
เป็นยังไงครับเสี่ยอ๊อดคนนี้ขายของดีป่ะเนาะ
ก็พอได้ครับ ก็นี่บินตามนี้เลยพี่ ก็รอส่งอยู่ครับ
อืม รอส่งอยู่
รอส่ง แต่พนักงานน่ะมาน้อยวันนี้นะ
ครับ
มันก็เขาเจ้าก็เฮ็ดนาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะ มาแน่บ่มาแน่
โอ้ช่วงนี้ช่วงหน้า
อืม เป็นโซนเป็นโซนของมันนะ
อืม
ร้านไม่ได้ใหญ่โตหรอกมันก็อยู่ตาม บ้านนอกเรานั่นแหละ
ครับ
นะ
ก็ ร้านของเสี่ยอ๊อดเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูจะมีด้านบนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ มีโกดังข้างนอกด้วย
ตอนนั้นเป็นโกดัง
มันเป็นโกดังปูนนะฮะใส่
แล้วด้านนู้นเป็นไงครับ
อืม
โกดังไม่อัดครับ นะฮะ
อ่า
ก็คือเราจำหน่ายจริงๆมีของครบ
เดี๋ยว เราคุยเรื่องห้องน้ำใช่ไหม ครับผมเดี๋ยว
คุยเรื่องห้องน้ำ
เรามานั่งเอามุ
มุมไหน
มนี้ดีกว่า
นี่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 มุมนี้ ห้องน้ำที่จะเอาไปสร้างเนี่ยแบบนั่งยองบนหรือเอาเป็นชักโครก
ไหน
ตามที่เสี่ยอ๊อดตั้งใจไว้เนี่ยจะเอาแบบนั่งหรือจะเอาแบบ
เออ เอาแบบนั่งหรือแบบนี้
ผมจะเอาแบบนี้พี่
อ๋อเหรอ
โอ้
ใช่ มันนั่งสบาย
แบบนี้เลย
ใช่ใช่
โอ้ยแบบนี้มันแบบดีนะเนี่ย
ใช่ มันจะนั่งสบาย
อ
แต่ว่ามันก็จะมี
ืม
อีกห้องอ่ะที่จะเป็น 2 in 1 อ่ะ สามารถแบบว่า
อ๋อ
นั่งลาดได้อะไรอย่างเงี้ยเดินมาทางนี้ก็ได้
อ๋อ
เนี่ย มันจะเป็นรุ่นใหม่ บางคนเขาทำไม่เป็น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นนั่งแบบนั่งชักโครกนั่งลาดเนี่ย อันนี้ก็นั่งยอง2 in 1
อืม อ๋อคือมานั่งได้สองแบบ
ใช่ใช่ อันนี้ก็คิดไว้อยู่ว่าจะเอาไปให้นะ
อ๋ออ่ะ
อย่างพวกนี้ต้องเอาตัวใหญ่นะเพราะว่าคนใช้เยอะเนี่ย
ประตูล่ะประตูแบบไหนประตูห้องน้ำ
ประตูประมาณนี้นี่
แบบไหนประตูห้องน้ำ
ครับผม
อ่า
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับคนหล่อครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บอยด้วย
วันนี้แล้ว
เอ้าสวัสดีแล้วเหรอโอ้
อืม <laughs> ไหน อ่า
ก็วันนี้มา
นะครับวันนี้มาอยู่ที่ร้าน
พอดีภาพนะฮะ
เหรียญทองโฮมพัดนะครับอันนี้เก็บออกประมาณนี้
ไม่ได้ถ่ายเฮียนะนะครับ นี่ก็ จะเป็นประมาณนี้นะ พวกชักโครกแต่อย่างธรรมดาเนี่ย ก็คงไม่ได้เอาไปฮะ
อืม
จะเอาอย่างดีหน่อย มันจะทนทานนะ
อืม
จะได้แบบแข็งแรงนี่เดินมาดูประตูไหม
ในประตู เรามาดูประตูครับ
ประตูนี่ก็
ไหน
จะเป็นสไตล์นี้ก็ได้
ว้าว
ไหม เอาแบบกระจกไหม
ไหนเอาแบบนี้เหรอ
แบบกระจก
เอา
เดี๋ยวดูในงบก่อน
กระจกบ่เนี่ย
ใช่มันเป็นกระจกนะ
เอามันจะไม่แตกบ่
แต่ดูในงบก่อนไม่มันก็มีแบบแข็งแรงแบบธรรมดาอะไรอยู่ พวกประตู PVC ธรรมดานะราคาพันนะ
อ๋อ อืม
1,100 1,200นี่แหละถูกๆก็มีแต่ว่ามัน
แต่ ถ้าเราไม่เอาแบบกระจกแบบมันอยู่ในห้องน้ำปั๊มแล้วมันจะเป็นแบบไหน
แบบในห้องน้ำปั๊มก็ตัวละพันกว่าบาท
บ่
ใช่
โอ
อย่างดี้ก็2,000กว่ามันจะหนามันจะเป็นหนากับบางแต่ไม่เป็นไรอันนั้นสุดท้ายเดี๋ยวดูงบนะ
อืม อ่า
ง่ายๆเราดูงบดีกว่าไป
อ่า
นี่พวกประตูพวกหน้าต่างมันมีหมดแหละแบบถ้าเป็นแบบเนี้ย
อืม ไอ
อย่างเงี้ยมันก็เป็นกระจกนะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็กระจกนะมันเยอะอยู่
โอ้โห มีเยอะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันพวกอ่างล้างหน้าก็ประมาณเนี้ย อันนี้พวกโถฉี่
เอ้ยนี่ต้องเอาโถนี่โถชีนี่
โถฉี่นี่ก็จะเอาไป2 อันนะ
อ๋อมีโถฉี่ด้วย
อืม
ใช่โถฉี่นะ
โถชี
ก็จะประมาณนี้อ่ะพี่
โถชี
อ่างล้างหน้านี่ผมเห็นหลายๆท่านคอมเมนต์
ถ้าแบบนี้สวยไหมเนี่ย
ใช่เอาแบบนี้ก็ได้แบบขาตั้งหน้าห้องผู้หญิงผู้ชายอย่างละอัน2
อ่า
อันเนาะ
อ๋อ
อย่างละอันก็ได้ 2 อันก็ได้ไว้ล้างมือนะ มี
อ่า
โอ้ราคาก็ถือว่านะ
ขา
โอเคอยู่เป็นแบบดีเลย
อย่างคู่นี้ก็พัน
อืม
นะมันไม่แพงมากหรอกจริงๆเพราะว่าราคาอย่างเงี้ยราคาเต็มอย่างเงี้ย3,900ผมก็ไม่ได้คิดหมดไง
อืม
อ๋อมีส่วนลดอยู่
ผมก็ต้องทำส่วนใช่ทำส่วนลดเหมือนผมก็ทำร่วมด้วยไง
อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่า รับมาอย่างเดียวเอาแต่ขายราคาเต็ม ก็ลดบ้างก็เหมือนเราทำบุญไปด้วยในตัวใช่ไหม
อ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็คิดแบบนี้
อืม
เอา ก็พวก
ไหน
เดี๋ยวนะอุปกรณ์พวกอะไร นะ
ที่หลังตรวจ
สายฉีดชำระสายฉีดชำระมันมีเยอะอยู่นะตัวนี้มันเป็นตัวโชว์อยู่เอาไว้ให้ลูกค้าดูเฉยแต่ตัวจริงตรงอยู่โซนโน้นนะ
อ่า
ครับ
ที่ให้เลือกเยอะๆนะพวก อะไรต่างๆเนี่ย accessory มันพวกก๊อปอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ยังไง
อ่า
โอเคฮะ
อืม
ยอดเลย
สุดยอดเลย
เอาแบบไหนจะให้นั่งโชว์ไหม
ก็
จะแตก
บ้า <laughs> แต่ว่าคนอ้วนคนใหญ่นั่งได้
ใช่ใช่มัน ถ้าเอาไปเนี่ยเอาไปดีเลย
อืม
ถ้าเอาไปแบบโหลๆถูกๆเนี่ยมันถูกไงมันแตกไว
อ่า
นะ เอาแบบที่มันฐานแข็งๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม อืม
แพงหน่อยแต่คือจบ
อืม
ซื้อครั้งเดียวจบ
ตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆอยู่ในห้างเนาะอันนี้นะเออมันแบบอย่างดี
ใช่ ไม่ต้องซื้อบ่อยแต่ตัวนี้น่าจะเอาไปไว้สักห้องอยู่2 in 1
ตัวไหน
ตัวเนี้ยใช่
อันนี้เหรอ โอ
เพราะมันจะมีบางคนเนี่ยคนแก่รุ่นเก่าแล้วเขา
้ อืมมันมีแบบคนแก่เนาะคนแก่อาจจะนั่งเขาอาจจะไม่เคยนั่งแบบนี้เขาอาจจะชอบนั่งยองแบบนี้เออแบบนี้ต้องเอาไปด้วยใช่ไหม
นั่งไม่ได้ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ตัวนี้น่าจะเอาไปอยู่
เอ อ
เพราะผมคิดไว้ว่าจะเอาไปสักตัวหนึ่งนะเผื่อไว้แต่ถ้าจะเป็นตัวเดิมรุ่นเดิมๆแบบนั่งเขาเรียกนั่งยองเนี่ยรุ่นเนี้ย
อืม อ่าอ่า
อย่างเงี้ยนั่งยองนะอย่างเงี้ย
อืม
โอ้อันนี้แบบรุ่นเก่าอันนี้นะ
ใช่รุ่นเก่าผมคงไม่เอาใช่
อ่าไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
เอาแบบเป็นชักโครกมาเลย
อ่าเป็น
ครับ
เป็นนั่งเลย
ชักโครก
ใช่
อืม อ่า
เพราะว่าระบบน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าน้ำแรงหรือไม่แรงว่าทำได้ไม่ได้คือไอ้พวกเนี้ย มันสามารถเปิดออกเราไม่ต้องไปกดตรงนี้ก็ได้พี่เอาน้ำราดลงไปปกติเหมือนส้วมทั่วๆไป
ครับ
มันก็ลงนะไม่ใช่ว่าชักโครกนี่ต้องเป็นระบบน้ำที่ดีนะต้องมากดน้ำอยู่ตรงนี้กดไม่เกี่ยว
ครับ
ราดลงไปธรรมดามันก็ลงนะครับว่าแต่ส้วมไม่ตันแค่นั้นเอง
อืม
ไม่ได้ยากโถฉี่นี่
เอาแบบนี้
ก็น่าจะแบบนี้แหละมีแบบที่ขายอ่ะเอาแบบที่เรามีอ่ะเอาง่ายๆครับผมก็อยากขายของผมเนาะ
อืม เออ อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่
ผมก็อยากขายของผม
ก็สรุปเสี่ยบอยโอ้ขออภัยครับสรุปเสี่ยอ๊อดมีร้านจริงมีของจริงแล้วก็ มีของครบนะครับ
มีโค้กเอาไปส่งได้เลยจริงๆตอนนี้ผมรอเพราะว่าโทรลุงมาหาผมเมื่อเช้านี่
เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้าง
ลุงโทรมาลุงโทรมาบอกว่าดินมึงเทผมใหม่นะเดี๋ยวเรา เอาน้ำลงมาก่อนให้มันยุบลงไปนิดนึงก่อนนะได้เตรียมเสาเตรียมอะไรนะวันนี้ช่างพงกับช่างชัยน่าจะจดรายการไหมผมว่าจะเอาอะไรไปก่อนนะ
อืม
วันนี้รู้สึกว่าเขาจะทำที่ลานพญานาคองค์จำลองนะครับ
ครับผม
พอเห็นแกโทรมาสั่ง
อืม
ลุงพันมาเมื่อเช้าลุงพันมาสั่งหินกับปูนอยู่
อ
ลูกน้องผมไปส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากไปดูในคลิปก็ได้น่าจะยูทูบเบอร์เขาน่าจะ
ืม
อยากให้ เสี่ยอ๊อดนะครับนะก็คือ จะเผื่อ FC ที่ร่วมสมทบเข้ามาเนี่ย นะหรือว่าคนที่กำลังอยากจะสมทบเนี่ยนะเข้ามาในการช่วยสร้างห้องน้ำเนาะ
ครับ
แสดงความชัดเจนว่าเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงินต่างๆที่ร่วมสมทบเข้ามาเนี่ย
ครับ
ให้เราแสดงความชัดเจนว่าเงินเนี่ยเราเอาไปทำประโยชน์ให้กับ
แน่นอนเราทำจริงนะฮะ
ในการซื้อของจริงๆ
เรามีค่าใช้จ่ายนะครับทุกอย่างผมจะแจ้งให้หมดนะ
นะฮะแล้วก็ปรึกษากับลุงตลอดใช่ไหม
ไม่ต้องห่วง ปรึกษาสิไม่ปรึกษาเขาได้ไง <laughs> ก็อ๋อเรื่องช่างเนี่ยหลายๆท่านถามผมนะอยากให้ลุง
คุยเรื่อง
อยากให้ผมเนี่ย จ้างช่างรับเหมา
อืม
ซึ่งราคาช่างรับเหมานี่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นผมก็เลยคุยกับลุง
ครับ
ลุงว่าไม่ต้องหรอกให้ยูทูบเบอร์ทำนี่แหละ
ครับ
FC จะได้เห็นว่าเขาทำจริงๆว่าสินค้ามาส่งจริงแล้วเขาทำจริงๆนะยูทูบเบอร์ก็จะได้มีคอนเทนต์ทำด้วยนะครับผมอันนี้
อืม
นะ ของนี่วันนี้เอาไปส่งเท่าไหร่คือเขาจะเห็น เนื้อวัสดุนะพี่ว่ามันเป็นเหล็กเท่าไหร่นะเขาไปทำจริงนะเงินไม่ได้ออกไปไหนถ้ามีค่าช่างสมมติว่า ค่าทำห้องน้ำ50,000ค่าช่าง50,000เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกเดี๋ยวก็ว่าทำไมค่าช่างมันแพงกว่าค่าของเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นมีประเด็นอีกสรุปทำเองดีกว่าจบ
ครับ
นะ ไม่สวยอาจจะไม่สวยถูกใจใครหลายๆท่านแต่ก็ภูมิใจที่ได้ทำใช่ไหมพี่
ครับ
ดีกว่าให้เขามาทำแล้วก็ถ้ามีค่าช่างเข้ามาก็จะเป็นประเด็นอีก
อื
ครับ
เราจะหมดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ
ม
ครับผม
โอเค
ตัวไหนที่พี่ซื้อนะ ออกไปผมก็จะตัดยอดนะมันเหลือเท่าไหร่ก็ว่ากัน
ก็ขอบคุณเสี่ยอ๊อดมากๆเลยนะครับที่มาแจ้งรายละเอียดต่างๆเนาะแล้วก็เชื่อว่าคือทุกการ
ใช่ครับ
โอนเข้ามาสมทบเนี่ยในการก่อสร้างเนี่ยนะครับห้องน้ำเนี่ยนะเรา แจ้งเรามีบัญชีอยู่แล้ว
มีบัญชีพี่มีบัญชี
นะเราชัดเจนอยู่แล้ว
มีสลิปนะผมจะมีสลิปมีทำเนียบด้วยเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องทำเนียบให้ดูเพราะว่ามันต้องมีรายละเอียดนะว่าใคร สมทบบ้างเนาะเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนเก็บผ้าป่าหมู่บ้านไหมเขาก็มีชื่อ
ครับ
ใส่ลงสมุดนะครับผมจะลงคอมอย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูแต่ว่าตรงเนี้ยก็คงจะไม่มีใครเห็นกับผมเพราะว่าผมจะให้ลุงดูคนเดียว
ครับ
นะพวกรายชื่อเพราะว่าบางท่านก็ ไม่อยากออกเอ่ยนามนะครับผมก็ให้แกดูว่ามีใครบ้างแกก็จะเอาไปเก็บไว้ จะได้รู้ว่าหรือบางทีถ้าอยากให้ผม เขียนป้ายก็ได้นะข้างห้องน้ำผมก็ทำให้ได้นะ ไม่ได้มีปัญหานะจริงๆมันอยู่ที่เรา
สุดท้ายนี้นะครับก็ นะครับอยากให้เสี่ยอ๊อดนะได้พูดอะไรสักบางอย่างเนาะถึง FC เนาะ อะไรก็ได้ครับที่
พูดว่าไงดี
คิดว่าเป็นความรู้สึกในการที่เราอยากจะพูดแล้วก็ในการ
ก็ ดีใจพี่
ที่เราตั้งใจ
ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่อะไรนะมีจิตกุศลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการที่ สมทบทุนสร้างห้องน้ำนะครับที่นาลุงพลนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยอยากเอ่ยใครมากเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นประเด็นพาดพิงคนนั้นคนนี้นะ ก็ขอฝากไว้นะครับ ก็ add ไลน์มาแล้วกันนะ 0885622421 นะครับ add ไลน์นะครับพยายามอย่าโทรเพราะบางทีผมไม่ว่างนะครับ วันนี้ก็คิดดีทำดีก็ ไปต่อนะครับ
ครับผม
สู้ๆไปด้วยกันนี่แหละอ่ะขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเสี่ยบอยก็ได้มาถึงร้านเสี่ยอ๊อดนะครับเนาะ
เนี่ย นะร้านเขาอยู่
วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์นะครับเนาะสัมภาษณ์จากใจเสี่ยอ๊อดร้านเหรียญทองโฮมพัดนะครับเนาะ
สามร้านใหญ่นะของ แล้วก็ ว่าทุกคนได้นะครับมีกระแสอะไรยังไง
สุดท้ายนี้กะขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง FC ซ่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ
ก็ จะเข้าร่วมอะไรหรือจะอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ คือทุกอย่างนะครับก็นั่นแหละนะครับก็